สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel บอยศิริชัยนะครับบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ย แกดูตาม คลิปนะครับ ของแม่สุนารีราชสีมานะ เซอร์ไพรส์ไหมนะครับ <laughs> ก็พูดตรงๆเลยนะครับว่าบอยศิริชัยติดแม่สุนารีเข้าแล้วโดนตกเข้าแล้วนะ ในเรื่องของการใช้ชีวิต โดยเจ้าตัวเนี่ยได้กล่าวว่า แม่สุนารีราชสีมานะช่วงนี้ตามดูคลิป นะยาวเลยชอบความเรียวความบ้านๆเสียงหัวเราะความเป็นธรรมชาติของแม่มากๆงานนี้ไม่ใช่บอยคนเดียวนะครับที่เห็นว่าสุนารีเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติและความเป็นกันเอง แอดดิวก็เช่นกันนะครับนะเพราะว่าก็ตามดูมาเหมือนกัน เราเห็นความน่ารักของแม่สุนารีราชสีมานักร้องลูกทุ่งเมืองย่าโมนะครับซึ่งเวลาเขาทำคอนเทนต์ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทำคอนเทนต์อย่างไรให้ดูไม่เป็นคอนเทนต์ หรือทำคอนเทนต์อย่างไรให้ดูเป็นธรรมชาติซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่คอนเทนต์เลยครับมันคือความเป็นธรรมชาติของเขาเลย เวลาเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกล้องหนึ่งตัวตั้งปุ๊บอ่ะกูเป็นของกูละแบบเนี้ยกูเป็นความเป็นธรรมชาติของกูแบบเนี้ย นะ ใครจะว่ากูยังไงกูก็เป็นอย่างเงี้ยกูจะกินยังไงก็กินอย่างเงี้ยนะจะกินมือก็กินไปทำอะไรก็ทำไป อยากจะกินอะไรก็กินอยากจะทำอะไรก็ทำความเป็นตัวของตัวเองความมีตัวตนบนโลกโซเชียลนะครับเป็นจุดสร้าง และดึงดูดผู้คนให้เข้ามาหาเราแม้กระทั่งศิลปิน ตรงนี้เรา อยากจะบอกนะครับว่า คนอีสานเนี่ยเขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองอย่างชัดเจนมากๆนะครับนะอย่างแม่สุนารีเนี่ยเราก็เห็นกันมานานเนาะเห็นเวลาเขาทานส้มตำนะครับเวลาเขาจกปลาร้าปลาจอมหรือ เอาข้าวคลุกน้ำพริกนะครับแล้วก็เอามือเนี่ยจ้วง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 แล้วก็แบบคลุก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 แล้วก็กินมือเข้าปาก ซึ่งเราเห็นเราก็อยากกินตามน้ำลายไหลบอยศิริชัยก็เช่นกันนะเวลาเห็นแม่สุนารีเนี่ย เอามือเนี่ยคลุกน้ำพริกนะครับแล้วก็เอากระถินโรยเนี่ย มันมีความรู้สึกแบบคลาสสิก มันเป็นการกินที่คลาสสิกมากเป็นการกินที่ original unlimited มากๆในช่วงยุคโบราณกาลและ คนรุ่นใหม่ มาลองกินกันดูครับปรากฏว่าแซ่บ แซ่บมากๆและบอยศิริชัยเนี่ย คืออาจจะด้วยความที่ว่า เจ้าตัวเนี่ยทำงานหนักทำงานเยอะ จนไม่มีเวลา ไปดูโซเชียลดูศิลปินท่านอื่นๆนะครับแต่สุนารีราชสีมาก็คือตัวเลือกที่บอยศิริชัย หยิบจับนะครับประเด็นนี้หยิบจับ แม่สุนารีเนี่ย นำมาพูดเป็น Talk of the Town นะครับว่าฉันเนี่ย ตัดสินใจแล้วนะว่าฉันจะดูคลิป แม่สุนารีราชสีมา เพราะฉันโดนตกฉันชอบเพราะฉันรักเขา ฉันรักในเสียงหัวเราะรักในความเป็นธรรมชาติ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือเสน่ห์ครับ มันคือเสน่ห์ มันคือ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า เนี่ยแหละคือ จุดดึงดูดนะของศิลปินและทำให้เราเนี่ยเข้าไปติดตาม แล้วสิ่งที่เขาสร้างที่เขาทำเนี่ย มันทำให้เรามีความสุขทำให้เรามีเสียงหัวเราะนะครับแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า เวลาคนทำอะไรที่เป็นคอนเทนต์บางทีไม่จำเป็นต้องเป็นคอนเทนต์ แต่เราแค่มีกล้องตัวเดียวนะครับแล้วเราก็ สร้างจุดของเราโดยใช้ความเป็นธรรมชาติของเราเนี่ย ให้คนเห็น เนี่ยแหละ มันคือจุดขายที่ดีที่สุด ความเป็นตัวของตัวเองคือจุดขายที่ดีที่สุดบอยศิริชัยต้องการบอกอะไรเป็นในแบบนี้นะครับเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าการเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ